สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน อยู่กับช่องบ่าวนาพี่น้อง สร้างบ้านเป็ดพี่น้อง มื้อนี้ หลังจากว่างภารกิจพี่น้องเอ้ย สร้างบ้านเป็ดเนาะ เพราะว่าเฮ็ดหลังคาให้มัน เลยสิหาไก่ หาเป็ดมาใส่อีก สิเฮ็ดให้มันหลังใหญ่ๆ กว่าเก่า เปล่า ผมไม่ได้เว้ากับคุณนะ คุณน้องดุมทอง เฮือนเป็ด เฮือนเป็ด เฮ็ดทรงโมเดิร์นพี่น้อง ทรงโมเดิร์นให้เป็ด ทรงโมเดิร์นเลย โอ้ย โอ้ ขึ้นได้เฉย จะมาตกไปจ้ะ ตอปอตกเลยพี่น้อง บ่าวนาเคยอีสายพี่น้องเอ้ย เคยอีสาย แบตกล้องของบ่าวนาเบิดเลยพี่น้อง บ่าวนาก็สิขอลาเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อก่อนนั่นก็ไปทาสี ไปทาสีบ้านป้าเพิ่นเนาะ หลังจากมาก็มาเฮ็ดอันบ้านเป็ดหรือว่าคอกเป็ดพี่น้อง หลังจากเฮ็ดนี่แล้วก็จั่งสิแอ้มอันนี้ จักสิแล้วก็บ่แล้วแล้วมื้อนี้ก็ เพราะว่าหยังก็บ่มีเนาะ คอยหยิบคอยยอมใส่เอา แล้วก็จั่งสิไปหาขอเป็ดขอไก่เพิ่น <laughs> ขอเป็ดขอไก่เพิ่น เรื่อยๆ พี่น้อง บ้านของเป็ด <laughs> โอ้ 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 บ่าวนาสิหาเป็ดน้อยมาเสริม เถียงนาน้อย <laughs> นี่ก็ถือว่าแดดพี่น้อง แดดลมเนาะ ก็เลาะจิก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  มื้อเช้านี้บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็เลยว่าโอกาสดีนาทีทอง <laughs> เลยจัดซะ ต่อเนื่องกันนะพี่น้องเนาะ โอ้ หมากกะทันกะหล่น บาดนี้เก็บกินหมากกะทันนำ <laughs> ขาดพี่น้อง ได้ หมากกะทันพี่น้อง สุก สิหาเป็ดน้อยกับไก่พี่น้อง มาใส่ พอได้ ถ้ามันใหญ่มันหยังก็พอได้เสียด พอได้มีแนวอยู่แนวกินนะพี่น้องเนาะ บ่มีเงินก็ขาย ว่าซั่นซะ นี่ก็สิเลาะจิกตามนี้ซะก่อนพี่น้อง เลาะจิกไปเรื่อยๆ จังสิปล่อย เพราะว่ามันเป็นหลุมเนาะ บ่อนเฮาเฮ็ดเตา มันเป็นเตาเก่าพี่น้อง ก็บ่เก่าดอก หว่างกี้นี่แหละ มันรู้ จิกดี เพราะว่าสิหาเป็ด ไก่น้อย ไก่น้อยๆ พี่น้อง ไก่น้อย กับอันแม่มัน <laughs> แม่จ้อยเพิ่นให้ แม่หนึ่ง แม่หนึ่งกะลูก 10 โตเนาะ อันส่ำเจี๊ยบๆ นี่แหละพี่น้อง <laughs> ส่ำเจี๊ยบๆ ส่ำเจี๊ยบๆ นี่แหละ ครับ เสียมาขังไว้กับเป็ดนี่แหละ เพราะว่ามันก็กว้างพอสมควรอยู่พี่น้อง กว้างพอสมควรอยู่ เฮาจั่งสิเอาเป็ดมาใส่ เป็ดไก่ จั่งสิหามาใส่เนาะ เลี้ยงหลายก็ดี ดีแนวใดเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปไส อีกอย่างก็เลี้ยง คันบ่ขายก็พอได้เบิ่งเล่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นธรรมชาติ งาว <laughs> ส้มๆ ปะพาย ยำเข้าไปแล้วหวานจ้อย <laughs> งอบ ลมแฮงพี่น้องแม่ ธรรมชาติ เลาะกินหมากกะทัน มันหล่น บ่หล่นจับ เมื่อกี้นี่ตกใส่หัว ปุ๊บ ไก่อยู่นี่ หมากกะทัน ขาดๆ จักหน่อยพี่น้อง คือกันกับหมากสมอ บุ้ย บ่เคยกินจักเทื่อดอกหมากสมอ ว่าแต่เกิดมาเนาะ ได้ยินแต่ชื่อ จักเป็นหน้าตาจั่งใดหมากสมอ ได้ยินว่ามันฝาด หนอนพี่น้อง คันมีหนอนในนี่อย่าไปกิน เพราะว่าจักเป็นหยังแหละ บ่ฮู้ <laughs> เว้ย เว้าไปนะ เดี๋ยวสิพันไม้จิกตีนมันพี่น้อง พันไม้จิกตีนมัน นี่เนาะ ไม้ สิเฮ็ดจิกตีนมัน เพราะว่าคันบ่จิกบ่ได้ เพราะว่าย้านไก่น้อย หรือเป็ดน้อย มันสิรอด ก็บ่มีดอก เป็ดน้อย ไก่น้อยก็เฮาต้องหามาใส่เนาะ ถ้ามันมาเองมันก็บ่มาแล้ว <laughs> ແນວໃດເນາະບາດ ตัดครึ่ง หารสาม นี่ บรรยากาศก็ลมๆ พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เนาะ สังกะสี โอ้ อันตรายพี่น้อง สังกะสีอยู่ใกล้ เฮ็ดแล้วบ่ทันได้เก็บเนาะ เพราะว่าแล้วค่ำ แบตเตอรี่ของบ่าวน้อยก็เบิด เลยบ่ได้สานต่อพี่น้องเอ้ย พันไม้เฮ็ดหลีมมัน บ่แม่นเฮ็ดหลีมมันนะพี่น้อง หลีมคอก โอ้ย ยามลมๆ จั่งซี้ คิดฮอดตอนเฮาอยู่ไฮ่นาเด้ มื้อใดใจสิพังเพ บ่อวยหลังดอกเทน้ำ พุ้นแหล้ว อุ้ย ลานางเอ้ย เป็นสไตล์พี่น้อง คืออยากฮ้องก็ฮ้อง คืออยากลำก็ลำ นี่ เพราะว่าการอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะพี่น้อง <laughs> การใช้ชีวิตอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง แต่ละคนแต่ละคนเนาะ ก็สิบ่คือกัน บางคนก็อยู่บ้านจั่งซี้นะ บางคนก็อยู่นา และก็บางคนสิเฮ็ดหยัง และก็บางคนสิทำหยังเนาะ แล้วแต่หัวคิดไผมันเนาะ อันนี้หัวคิดของบ่าวนากะคืออยากเลี้ยงเป็ด <laughs> เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เพราะว่าปลูกผักก็ปลูกบ่ได้พี่น้อง อีกอย่างก็น้ำ หนึ่งน้ำเนาะ น้ำก็บ่ได้ สอง อีกอย่างก็หาบหดมันก็เมื่อยเนาะ มันก็เลยเฮ็ดหยังก็บ่คักพี่น้อง พี่น้องก็ขอลาเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน เบิดสู่ผู้สู่คน ไผเข้ามาเบิ่งมาชม ให้ร่ำรวยในหน้าที่การงาน เงินทองแก้วแหวน เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง